สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาไปดูรถ SUV ที่น่าใช้รุ่นหนึ่งเลยทีเดียวต้องบอกว่ารุ่นนี้หาในตลาดไม่ค่อยมีนะครับมีน้อยมากนะครับมีแต่รุ่นก่อนหน้านี้จะเยอะแต่รุ่นนี้เขาเรียกรุ่นไฟย้อยนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าอุปกรณ์ออปชั่นความหรูหราให้มาครบเลยและที่สำคัญนะครับ อัตราการบริโภคน้ำมันการประหยัดน้ำมันนะครับเป็นเหตุผลหลักที่รุ่นนี้ในตลาดไม่ค่อยมีต้องบอกว่าใครได้รุ่นนี้ไปสุดคุ้มแน่นอนนะฮะแล้วก็ รุ่นนี้นะนะครับ ไปได้ทุกที่ที่ท่านอยากจะไปเดี๋ยวออปชั่นมีอะไรบ้างผมจะพาเพื่อนๆไปดูครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสสวัสดียามเย็นวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้เพิ่งกลับมาจากออกทริปที่กาญจนบุรีนะครับในกลุ่ม วี เอ็กซ์ แปดสิบ และก็อุบลมินบุรียุสคานะครับไปเที่ยวกันนะครับทำบุญด้วยนะครับไปเที่ยวออฟโรดด้วย สี่ วันเต็มๆครับ ลงเขื่อนด้วยนะครับเขื่อนสองเขื่อนเลยว่าจะเป็นเขื่อนศรีนครินทร์และก็เขื่อนเขาแหลมนะครับเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับวันนี้มาถึงบริษัทก็เลยคิดถึงรถออฟโรดก็เลยขอรีวิวรถออฟโรดที่เป็น SUV ที่ไปได้ทุกที่นะครับต้องบอก วี เอ็กซ์ แปดสิบ เป็นรุ่นที่ใช้สมบุกสมบันที่เป็นคานแข็งแล้วนะครับแต่รุ่นใหม่ๆที่ได้รับความนิยมนะครับไม่ว่าจะเป็น Fortuner เอ็ม พี วี นะครับแต่รุ่นใหญ่ขึ้นมาที่สมรรถนะนะครับเต็มประสิทธิภาพจริงๆไปได้ทุกที่ที่ท่านอยากจะไปนะครับนำเสนอคันนี้เลยข้างๆผม Toyota Land Cruiser Prado หนึ่งห้าศูนย์ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Minor Change แล้วนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนไฟหน้านะครับ ให้ หย่อนลงหรือบางท่านเรียกว่ารุ่นไฟย้อยนะครับและกระจังหน้านะครับใหม่ให้ดูแข็งแกร่งดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับให้ลุยออฟโรดได้มากขึ้นจาก Prado หนึ่งห้าศูนย์ ที่เปิดตัวมาในปี สองพันสิบ นะครับตัวนี้เปิด เปิดตัวการ Minor Change ในปี สองพันสิบสี่ นะครับคันนี้นะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบห้า ต้องบอกว่า Prado หนึ่งห้าศูนย์ Minor Change รุ่นนี้นะครับ มี เครื่องเบนซินและดีเซล นะครับเครื่องดีเซลก็จะเป็น เป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี นะครับ หนึ่ง เค ดี สามพัน ซีซี นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วสูงสุดนะครับแล้วก็การบริโภคน้ำมันนะครับอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตร นะครับ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับนี่คือความประหยัดที่ผมมองว่าน่าใช้เพราะว่า Fortuner ที่เป็นเครื่อง หนึ่ง เค ดี นะฮะก็เป็นเครื่องบล็อกเดียวกันแต่ Fortuner บ้านเราอยู่ที่ Fortuner ถ้าโฉมแรกอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับแล้วก็ปรับจูนกล่องนิดนึงนะฮะก็เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าก็ยังน้อยกว่าสเปคของ Prado อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเองอัตราการบริโภคน้ำมัน สิบถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับประจำอยู่ที่ Prado อยู่ใน Fortuner เพราะฉะนั้นท่านสบายใจได้ว่าเรื่องการ maintenance การบำรุงรักษาสำหรับ Prado เนี้ยสบายมากเพราะว่าเครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกันอีกเครื่องบล็อกหนึ่งเป็นเครื่อง สี่พัน ซีซีนะครับถ้าเป็นเครื่องนั้นเป็นเครื่องบล็อกใหญ่นะครับความเร็ว top speed อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะเร็วขึ้นมานิดหนึ่งแต่ข้อดีผมมองว่ารถดีเซลเนี่ยได้รับความนิยมมากกว่าเครื่องเบนซินเยอะนะครับเพราะด้วยอัตราการบริโภคน้ำมันที่ประหยัดกว่านั่นเองนะครับมาดูที่คันนี้นะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัว ท็อปสุดนะครับเครื่อง สามพัน นะที่มีกล้องหน้านะครับ กล้องด้านข้างนะครับกล้องหลังครบหมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเองรุ่นนี้เป็นตัวท็อปที่มีอุปกรณ์ออปชั่นให้มาครบหมดเลยนะทีวีข้างในก็สองจอมีซันรูฟครบเลยและคันนี้นะฮะเราเห็นจากรูปร่างภายนอกแล้วว่าที่ตกแต่งมาเพิ่มคือมีสเกิร์ต นะครับ มีสเกิร์ตหน้านะครับซึ่งตกแต่งโครเมียมด้านหน้านะครับเพิ่มความหรูหราเป็นอย่างดีนะครับมีกล้องหน้ามีกะระยะด้านหน้าให้นะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับถ้าท่านใด หารถที่พร้อมที่จะพาท่านเดินทางไปทุกที่ทั่วไทยไม่ใช่ทั่วไทยแล้วครับไปทั่วโลกก็ได้นะครับถ้าใจไปได้รถก็ไปได้ สิ่งที่ผมมองเห็นความ แตกต่างนะคือไฟหน้านะครับไฟหน้าที่ห้อยลงมานี่เป็นเอกลักษณ์นะครับซึ่ง Toyota บอกว่านะครับ บางท่านอาจจะไม่ชอบว่ารูปลักษณ์ไฟหน้าอย่างนี้นะครับอาจจะดูขัดตาหน่อยนะครับแต่ Toyota เขายืนยันเลยว่านะครับ กระจังหน้าที่ออกแบบใหม่มานี้นะครับเพิ่มความดุดันความสมบุกสมบันนะครับ แข็งแกร่งนะครับในทางออฟโรดนะครับนี่คือ รุ่นที่หาในตลาดมีน้อยมากนะครับอ่ะ มาดู อยากดูดูเครื่องก่อนแล้วกันเอาเปิดเครื่องให้ดูก่อนว่า รูปร่างเครื่องยนต์นะครับ หนึ่ง เค ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ของรุ่นนี้เป็นอย่างไรนะครับรุ่นนี้ก็เหมือน Prado หนึ่งห้าศูนย์ มีฝาครอบเครื่องแล้วนะครับห้องเครื่องสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะเพราะว่าห้องเครื่องไม่เคยทำสีเลยนะครับสวยงามมากคานหน้าทุกอย่างเดิมทั้งหมดเลยนะครับสะอาดเรียบร้อยดูดีมากนะครับ น็อตมีขยับมานะครับมีรอยขันมานะฮะแต่ว่าถือว่า ยังดูดีมากอาจจะมีการเคลมประกันมานะครับแต่ว่าภายในสีเดิมทั้งหมดแผ่นกันความร้อนฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์ น้ำยา หนึ่งสามสี่ เอ จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับเพิ่มเติมอุปกรณ์ตกแต่งขึ้นมานะคันนี้เจ้าของเขาค่อนข้างจะอชอบตกแต่งนิดนึงมีกระจังหน้านะครับทำลายขึ้นมานะตัวนี้เป็นกันแมลงนะครับกัน เศษหินนะที่จะเข้าไปโดนตรงแผงความร้อนแผงคอยคอยร้อนคอนเดนเซอร์ได้นะครับสเกิร์ตทำมาลงตัวเลยทีเดียวนะครับจุดต่อมาที่จะพามาดูต่อนะครับ ยางนะครับจุดต่อมาเลยที่พาดูเลย ยางตัวนี้นะ บี เอฟ Goodrich เพิ่งเปลี่ยนมานะครับวิ่งยังไม่ถึงร้อยกิโลนะครับสีน้ำเงินที่ติดตัว ยางจากโรงงานมาก็ยังอยู่นะครับยางปี ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สิบหก นะครับเพราะฉะนั้นเองยางตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสมบุกสมบันพร้อมลุยแน่นอนนะครับสองหกห้า หกห้า ขอบ สิบแปด นะครับเส้นหนึ่งก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับใช้งานได้ผมมองว่าใช้ยาวๆเป็นแสนกิโลได้สำหรับ บี เอฟ Goodrich Line on Terrain ตัวนี้นะครับ มาดูภายในนะครับ ภายในต้องบอกว่า เจ้าของนะครับรักรถชอบแต่งรถนะครับตัว แผ่นเคฟล่าตัวนี้นะครับติดรอบคันเลยไม่เป็นด้านบนด้านล่างครอบลำโพงนะใส่มาครบหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะครับถ้าท่านใดชอบที่มีอุปกรณ์ตกแต่งให้มานะครับรวมไปถึงลายไม้ที่ครอบช่องแอร์แล้วก็ บน ที่เท้าแขนนะครับฝาปิด cool box ตัวนี้นะครับพาโดรุ่นนี้มี cool box มาให้ด้วยนะครับใส่เครื่องดื่มเย็นๆเวลาเดินทางนะครับใส่น้ำอัดลมนะครับใส่น้ำดื่มนะครับ ดับกระหายได้เวลาเดินทางไกลได้เป็นอย่างดีนะครับ อนอกเหนือจากตรงนี้แล้วพวงมาลัยลายไม้นะครับครอบลายไม้นี่เป็นอุปกรณ์ใส่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเราสามารถ แกะออกได้ถ้าเราไม่ชอบนะอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ลูกค้าใส่เข้ามานะครับ สิ่งหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับคันนี้คือจอนะครับจอทีวีเนี่ยต้องบอกเลยว่านะครับความบันเทิงครบครันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับ คันนี้ชัดเหมือนกับทีวีในบ้านเลยนะผมขับผมยังชอบเลยคันนี้นะอุปกรณ์ต่อมาที่เป็นอุปกรณ์หลักนะครับออปชั่นหลักของ Prado รุ่นนี้คือหลังคาซันรูฟนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับหลังคาซันรูฟทีวีสองจอนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานสำหรับรุ่นนี้นะครับมีที่เสียบ ซี ดี ด้านหลังนะครับมีที่เสียบการ์ดด้านด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นสะดวกสบายแน่นอนนะครับ นี่คือสภาพภายในนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เห็นว่ารถคันนี้สภาพดีคือสภาพเบาะนะครับเบาะแถวหลังนะครับใหม่เลยแทบไม่มีคน แทบไม่มีคนนั่งอย่างนั้นนะครับเบาะคู่หน้าก็สวยนะครับมีเบาะคนขับมีตำหนิอยู่แค่นิดเดียวนะคันนี้ผมยังไม่ได้ซ่อมเบาะเลยนะครับ มาตามสภาพเลยน้องออยพาดูเบาะมีปีกเบาะด้านขึ้นด้านคนขับนิดนึงนะที่มีรอยนะครับแต่ถามว่าน่าเกลียดไหมไม่ได้น่าเกลียดนะครับเบาะ ทุกตัวยังสภาพดูดีสวยงามนะครับ อุปกรณ์อีกจุดหนึ่งที่อยากจะพา ให้น้องออยขึ้นไปนั่งเลยเดี๋ยวจะพาให้พาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงดูนะครับว่า เสียงเครื่องยนต์เป็นอย่างไรนะครับ คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบห้า นะครับรถ หก ปีไมล์แสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับต้องบอกว่าระบบออปชั่นภายในนะครับ ดีมากสำหรับตัว Prado คันนี้นะครับรวมไปถึงจอนะฮะเห็นไหมฮะจอนี่คมชัดเลยทีเดียวนะครับนี่คือ ความบันเทิงที่มอบให้มานะครับครบเลยสำหรับ Prado คันนี้นะครับถ้าท่านใดชอบนะครับ อุปกรณ์ครบๆพร้อมใช้งานอย่างนี้นะครับต้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ออปชันที่เป็นออฟโรดนะครับปรับสูงต่ำนะครับปรับสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ด้านหลังเป็นถุงลมนะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับปรับแข็งนิ่มได้นะฮะโช้คนะฮะ sport comfort นะครับเพิ่มความนิ่มในเวลาขับขี่นะฮะหรือว่าความเร็วสูงสูงปรับอยู่ในโหมดสปอร์ตทำให้กระชับมากขึ้นนะครับขับสี่ล้อนะครับ four high นะครับหรือสี่ low นะฮะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองนะฮะอุปกรณ์ความ ปลอดภัยนะครับออปชั่นความสะดวกสบายรวมไปถึงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนี่ให้มาครบเลยนะครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ระบบ ป้องกันการลื่นไถล traction control นะครับหรือหินกรวดอย่างเงี้ยให้มาครบเลยนะฮะตัวนี้เป็น traction control นะครับอยู่อยู่ตรงใต้คอนโซลตัวนี้นะฮะต้องบอกว่าคันนี้นะฮะเนี่ยใบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของศูนย์โตโยต้านะครับก็ยังมีอยู่เลยนะครับ เปลี่ยนมาล่าสุดอยู่ประมาณแสนสองนะครับ ออปชั่นต่างๆให้มาครบนะรวมไปถึง multifunction นะครับการรับโทรศัพท์นะครับจากที่พวงมาลัยนะครับลำโพงเครื่องเสียงโหมดต่างๆนะครับ multifunction นะฮะซ้ายขวานะครับ cruise control นะครับ เบาะนะครับที่ memory นะครับ ที่ memory นะครับ ปรับ memory ได้คนขับนะครับ สอง memory เลยทีเดียวนะครับ โอเคหลังจากดู ออปชั่นขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วอุปกรณ์เบาะไฟฟ้านะครับ ทุกอย่างให้มาครบเบ็ดเสร็จสำหรับตัว Prado หนึ่งห้าศูนย์ Minor Change คันนี้บันไดข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ ยาง บี เอฟ Goodrich โอเคมาด้านหลังนะครับ จุดที่โดดเด่นจุดหนึ่งก็คือไฟท้ายที่เป็นไฟท้ายขาวนะครับ รุ่นฉลอง หกสิบ ปีก็เป็นไฟท้ายขาว Minor Change ตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายขาวนะครับน้องบิ๊ดอย่าเบรกให้หน่อยนะครับมีอุปกรณ์ตกแต่งตรงนี้นะครับ Land Cruiser Prado เวลาเหยียบเบรกจะสวยงามมากนะครับไฟเบรกนะครับ ดวงที่สามนะครับพิมพ์คำว่า Prado อยู่ที่ดวงไฟเบรกนะฮะแล้วก็ตัว ไฟเบรกด้านหลังนะครับมีไฟ เพิ่มความสว่างให้ด้วยนะครับสวยงามมากนะครับโอเคครับน้องบิ๊ดพอครับ สเกิร์ตนะครับหน้าหลังนะครับสเกิร์ตด้านหลังมีท่อไอเสียนะครับมาสองด้านนะครับแต่นี้ท่อไอเสียมีด้านเดียวครับแต่ว่าสเกิร์ตมาตกแต่งให้ดูดีสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เจ้าของเก่านะครับ ทำ ใส่พรมเพิ่มมานะครับในการที่รองไม่ให้ เวลาวางของป้องกันนะครับการมีรอยขูดขีดและก็ป้องกัน ความสกปรกทำให้สะอาดพูดง่ายๆนะฮะตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับสามารถยกขึ้นไฟฟ้าได้เลยนะครับรถรุ่นใหม่ๆนะครับหลายๆรุ่นนะครับก็สามก็มีเบาะไฟฟ้าตัวนี้มาแต่สำหรับ Prado เองตั้งแต่หนึ่งห้าศูนย์นะฮะมีเบาะไฟฟ้าตัวนี้ให้อยู่แล้วนะครับอ่า โอเคนะฮะ ก็สามารถยกหัวเบาะตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ Prado หนึ่งห้าศูนย์ ให้มาไม่ว่าจะเป็นเครื่องเบนซิน สี่พัน ซีซี หรือเครื่องเบนซิน สองพันเจ็ดร้อย นะครับรวมไปถึงตัวนี้ที่เป็นเครื่อง สามพัน ดีเซล หนึ่ง เค ดี เครื่องยอดนิยมที่ประจำอยู่ใน Hilux Vigo และก็ Fortuner ทุกโฉมเพราะฉะนั้นเองเรื่องการ maintenance อะไรสำหรับ Prado หนึ่งห้าศูนย์ เครื่องยนต์ สามพันหนึ่ง เค ดี คันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับจะเห็นได้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะครับการตกแต่งมานะครับ การรอยต่างๆโครเมียมโครเมียมคิ้วนะครับโครเมียมมือเปิดนะครับ คิ้วรอบคัน ตัดกับรถสีดำ Black Mica คันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนและคันนี้สีเดิมไม่มีสีโป๊รอบคันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับหา Prado อยู่อยากได้รถ SUV ที่ต้องบอกว่าหรูหราแล้วกันนะครับเพราะว่าคันนี้เน้นความสะดวกสบายเน้นออปชั่นการตอบสนองการเดินทางนะครับแล้วก็ ลุยแข็งแกร่งไปได้ทุกที่นะครับอารมณ์อะไรการเป็นทนหายห่วงนะครับแนะนำเลยว่าคันนี้นะครับ รถใหม่อยู่ประมาณสี่ล้านถึงสี่ล้านห้าแสนบาทอยู่ที่ค่าเงินในตอนนั้นนะครับวันนี้นะครับ ราคาพิเศษอยู่ที่สองล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับสองล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นถ้าท่านใดสนใจนะครับ มีรถเก่ามาแลกก็ได้หรือถ้าจะซื้อเป็นเงินผ่อนนะฮะโปรโมชั่นพิเศษนะครับของมงคลเซ็นเตอร์ดอกเบี้ยอยู่แค่อยู่ที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับมาดูรถตัวจริงมาลองขับหรือโทรสอบถามมาที่ผมนะครับหรือว่าส.ศักดาเองนะครับผู้จัดการเป็นต่อเองคอยให้ บริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับสนใจมาดูตัวรถมาดูตัวจริงนะครับแล้วก็ถ้าสนใจรถแนวนี้นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ SUV นะครับหรือกระบะ โฟร์ wheel drive นะครับกดติดตามที่ช่อง YouTube มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับมีรถเข้าใหม่ประจำวันจะส่งให้ เพื่อนๆนะครับส่งให้ลูกค้าทุกๆท่านได้ชมนะฮะได้ดูรายละเอียดสนใจคอมเมนต์สอบถามติชมมาได้นะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งคือเว็บไซต์นะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม จะอัปเดตรถเข้าใหม่ทุกวันนะครับบางทีอาจจะรีวิวไม่ทันนะครับก็สามารถไปอัปเดตได้นะฮะน้องออยนะฮะทีมงาน แอดมินนะครับจะคอยให้ข้อมูลนะครับอัปเดตรถทุกคันนะครับวันนี้นะครับถ้าสนใจนะฮะ โทรสอบถามมาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ทีมงานให้ไว้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ